อีสานบุก สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกวันนี้เข้าป่าอีกแล้ว พี่น้องหลังจากที่ห่างหายมาโดนเนาะค่ะ วันนี้เข้าป่าแม่พามาเก็บ
ลาบ
เห็ดลาบพี่น้องนี่ เห็ดลาบจ้ะแล้วก็เก็บเห็ดกับซี่หักหน่อไม้กลับบ้านไปพร้อมมาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้อง สาหร่ายอีสานค่ะ เห็ดลาบ
สาหร่ายบนภูเขา
สาหร่ายภูเขาจ้ะ นี่ มันบ่ทันได้เกิดลายนะพี่น้องบ่ทันได้งามปานใด ว่าถ้าฝนตกมาอีกรอบนี้เนี่ย ที่เต็มไปเบิดเลยจ้ะ งามเลย เอาไปล้างออก งั้นบ่สะอาดเด้พี่น้องถ้าถ้ามองบ่สะอาดมันที่บ่เกิดจ้ะนี่อันนี้ ล้าง
อยู่เทิงเขาพุ่นเด้
อยู่เทิงภูจ้ะ อ๋อก็เกิดครั้งแรกของปี <laughs> ถึกฝนจ้ะถ้าฝนซ้ำมาอีกก็จะ ออก เต็มโน้นนี่เลยโน้นเห็ดลาบ ก็ที่มีแต่เห็ดลาบพี่น้อง เอาไปลาบไปกินกับ ส้มตำนะจ้ะ แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง อืมจ้ะ ไอ้กระตาเดี๋ยวเขาเอาค่อยเอาไปล้างอยู่บ้าน
อืม
นี่อีกพี่น้องเต็มพื้นเลย อีก
หาเลาะใจ
โอ้มันเป็นแผลเลยพี่น้องนี่ ลอกขึ้นมาเลย นี่รสชาติที่คล้ายๆเห็ดหูหนูอ่ะพี่น้อง เหมือนเห็ดหูหนูนะจ๊ะแต่ว่าจะมี รสชาติของมันแหละ แซ่บๆเอาไปลาบเอาไปกินกับส้มตำมันแซ่บคักพี่น้อง นี่จ้ะนี่ อืมจ้ะ
เปิดโนนเห็ดลาบ
นอนเห็ด
น้ำมันออกมันก็เต็มไปเบิดเลยแล้วเนี่ย
นอนเห็ดราบพี่น้องเบิ่ง
โลกมาเก็บเอากุ้งนี่ได้ไหม ตา
อืมสาหร่ายภูเขาจ้ะ ไปล้างออกมันที่ใสเลยเด้พี่น้อง เบิ่งเขาเกิดในที่สะอาดเด้อค่ะ บ่แม่นว่า <laughs> สกปรกเอามากินอย่างปฏิบัติ <laughs> มันกินได้เด้อค่ะเขากินมาแต่เดินแล้ว
มันเป็นสมุนไพรนะเด้อ
อืมพี่น้องสวยบ่มองนางเกิดอะ ได้เกิดในหม่องชื้นๆพี่น้องสังเกตเบิ่งอะ มันจะชื้น นี่ค่ะ
โล่งแจ้งแล้วก็ชื้นมันถึงจะเกิด
โอเค อ่ามองน้ำไหลผ่านนี่อย่างประมาณนี้พี่น้อง สีนะ
แล้วบนที่
แต่ว่าอันนี้มันพอท่านได้เกิดหลายจ้ะ อันนี้ก็เกิด พี่น้อง
เห็ดลาบเห็ดลาบปีนึงได้กินเทื่อนึงเด้อ
ปีหนึ่งมีเทียหนึ่งพี่น้อง ก็จะไป แบบนี้เลยจ้ะ นี่ พี่ พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ เพื่อนพี่น้องหลายอยู่เดี๋ยว เก็บให้เบิ่งด้วยจ้ะ
หลาย
พี่น้อง อืมจ้ะ
อหย่าง
ออกเป็นแผลเลย
เขาก็ไปล่างอยุ่หมองน้ำไหลอย่างนี้ ต้องตาน้ำเลย
อืมพี่น้อง อืมดอกมัน เป็นว่าดอกมันไม่ค่อยหนาเป็นไรสั่นพี่น้อง มันหัวก็เกิด อืมจ้ะ ต้องเอาไปล้างอีกเด้อพี่น้อง จ้า พี่น้อง ฝนตกปล่อยๆเลยพี่น้องตามสไตล์ทีมงาน ฝนตก ฝนหัวก็ถือฝนวันนี้หัวก็เกิดขึ้นมาดอกบ่ค่อยสวยเป็นไรพี่น้อง นี่จ้ะลักษณะมองเขาเกิดอะ ก็ที่มองชื้นๆมองน้ำไหลผ่านเป็นที่แบบ สะอาดสะอาดพี่น้องที่ว่ามี ไอ้มอดขึ้นนะ ไอ้เขียวๆนี่จ้ะ ลักษณะมองเขาเกิดเขาก็สิเกิดอยู่น้ำดินนะจ๊ะ นี่ มันสิเกิดอยู่น้ำดินจังสิพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอาเก็บเอาเลยแบบนี้ นี่ นี่ฝนมาแล้วพี่น้องแบบนี้ แต่ว่าฝนดินดินบรรยากาศดีจ้ะ พี่น้อง อยากไปเลย ถ้ามันเกิดหลายๆมันก็ที่ยายไปเลยเนาะเนี่ย มันที่ยายไปเลยจ้ะมันที่ติดกันไปเลยอันนี้มันหัวก็เกิด
เดี๋ยว ดอกอ่อนมันหลายมันเบิ่งอีกเทื่อนึงดอก มันไม่เป็นหลายๆคือ ทานมาเทื่อนึง
ลอกเอาลอก โอ้เป็น คล้ายๆเห็ดหูหนูอะจ้ะ สัมผัส
นี่หัวน้ำไม้จ้ะ หัวน้ำไม้ได้นี่เด้อนี่ ฮะ
อืมจ้ะ
ฝนก็ตกอีสานบุกออกลงฝนตกทุกที ถ้าเราเบิ่งบ่คักก็บ่เห็น
เอากี้
พี่เจ้าก็ได้
กินเห็ดเป็นอ่ะ
กินเห็ด เอาขวดอีก
ปุ่นอ่ะ โอ้
ให้มันเห็น เสือกับเนื้อที่ไม่ติดเห็ดแรก ข้างหลังเนี่ย ถึงบ่เบิ่งบ่คักเราก็บ่เห็นนะ ที่อันที่กินเห็ดมันก็เป็น
พี่น้อง
นี่จะดอกนี้ที่ว่าเอา
ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้วนะ เอ้ยถือฝนอีกรอบนี้ก็ ใหญ่เต็มพื้นพี่น้อง เห็ดราบ ซื้อมันก็บอกอยู่แล้วพี่น้องเห็ดราบเอาไปลาบแซ่บกินกับส้มตำก็แซ่บ แต่ต้องเอาไปล้างก่อนล้างให้ดีเลยค่ะล้างให้สะอาด
มันก็สลัด ดิน เนี่ยมันออกอะไรมันเป็นพืชไปเบิดแล้วเนี่ย ที่มันออกหน่อย ออกหลายสิพามาเก็บไหม
อืมพี่น้อง
พอได้กินอยู่ก็พอได้กินอยู่ เอ๊ะ จ้าเออ
เก็บไปพร้อมหักหน่อไม้ไปพร้อมจ้าพี่น้องมื้อนี้ เอาเห็ดลาบได้หน่อไม้พร้อมอย่างหน่อไม้เอาไปต้มจ้ะ
รับ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
บอกมัน
ดอกไง
สองอย่าง หลายอยู่เด้อนะเด้อ เดี๋ยวสิไปล้างให้เบิ่งเดี๋ยวสิไป ก้อยให้ซิมน้ำ ให้ลูกสาวกินลูกสาวบ่เคยกินเลย
อืมจ้ะพี่น้องเสียบางไงเลย
แบบนี้อะไร
ปาด จุ่มนี่ไหม
อือฮึ
เพิ่งใกล้ๆพี่น้องอืม มันเป็นเขียวๆใสๆแบบนี้ค่ะ เอาไปล้าง อืมจุ่มหนึ่ง อืมจ้ะ สาหร่ายภูเขา กึบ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 เลยจ้ะยำเลย
พอแล้วหักแหนงก็ไม่กลับบ้านแล้วบัดนี้
พอกินแล้วพี่น้องเฮ็ดละ
พอกิน
ได้หลายอยู่ดอก น้ำไม้ไปต้มพี่น้อง นี่จ้ะ น้ำไม้หวกเด้อพี่น้อง หัก ขา
นอนนอน
หักไป
แล้วก็
ขาย่างกลับก็แวะหักหน่อไม้ไปพี่น้อง
ไปเด้อ
พี่น้อง
แดง
อ่างหน่อไม้เอาไปต้มจ้ะ โอ้เสียงหักมาพี่น้อง
หักเป็นไปใส่
เป็นตาแซ่บแท้มึงดูนะ
หาแดงได้นอกก็เอาแต่งาม
กอเดียวนะพี่น้องสะใจอยู่ดิ
ๆแดง นะ
หน่อไม้หวกด้วยจ้ะ อืมน้อง อืมอีก จ้ะ แหนงหน่อไม้จะต้ม กินกับตำส้มแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ เอาหักเอาเลยพี่น้อง พี่น้องเป็นตะอ้อนตะแซ่บนี่เอาไปต้ม ไม่ได้เอาเสียมมาจ้ะถ้าเอาเสียมมานี่ ขุดลงไปข้างล่างนี่สับเอาขาวจั๊วะพี่น้อง แซ่บแล้วเอาไปต้ม ทำไมหวกจ้ะ พี่น้อง อืมพี่น้อง หักแหนงหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องไปต้มเด้อ นี่หน่อมันเบิดแล้วเราก็เอาแหนง โอ้พี่น้องกอเดียว <laughs> มัดหนึ่งเลยนี่ เอาน้ำไม่ต้มเด้อพี่น้องมาเนี่ย ขาวๆ นี่พี่น้อง นี่น้ำไม่จ้ะ แต่นอนนิดหน่อย เอาไปต้มจ้ะแซ่บหลายแบบเนี้ยพี่น้อง อ่านี่ จ้ะ แม่ ไปต้มพี่น้อง ลงบ้านแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ได้หลายอยู่จ้ะทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด ลาบ พี่น้องเดี๋ยวสิเข้าบ้านไปล้างเห็ดให้เบิ่งเด้อบัดนี้ เอามาล้างเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ มองน้ำไหลเลย ให้น้ำมันตัดขี้ดินออกพี่น้อง เราค่อยไปล้างบ้านอีกก็ได้ดอก
ล้างขี้ดินออกก่อน
สาหร่ายภูเขานะคะต้องน้ำ น้ำบนภูเขาล้างนะคะ นี่พี่น้อง น้ำก็ผัด เอาดินออกเอากระเช้า ให้ดินมันออกนะคะ
ล้างบ่แห้งปานใดแล้วเราก็ไปล้างในบ้านอีกเที่ยนึง ก็เริ่มสิสะอาดแน่แล้ว
พี่น้องฝนก็ตก
ฝนก็ตก ล้างแล้วมันก็สิ
มันก็จะเป็นใสๆเลยนะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเหมือนสาหร่ายเลย แต่ ว่ามัน ใสๆมันจะเป็นสาหร่ายภูเขาพี่น้อง
เราก็ไปล้างน้ำสะอาดที่บ้านอีกเทื่อนึง
อ่าโอเค ออกจากน้ำแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งฝนตกอยู่ทางภู
เออเอาช่วงตัดหญ้าใส่
ฝนตก ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆ
สาดตากไว้ เอาน้ำล้าง
พี่น้อง แม่ไปเอาน้ำมาล้างเห็ดมันก็จะเริ่มโอเค
สวยแล้ว พร้อมจะ
นี่จ้ะ สะอาดแล้ว สะอาดแล้ว งามๆเลยพี่น้อง
ได้กินได้กินให้เบิ่งนะ
กินได้ตามสบาย
เจ้าฟันมาแล้ว
อ่ะ
มาจอดกินกับลูกปลาเนี่ยมึงเป็นยังไง
กินได้เลย พี่น้อง พี่น้อง ก้อยแซ่บๆ สาหร่ายภูเขาจ้า นี่จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่ล้างอยู่โดน <laughs> นี่จ้าสาหร่ายภูเขาจ้า แต่ว่าเห็ดลาบจ้าบ้านนี้เอิ้นเห็ดลาบ นี่จ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกแน่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่จ้า
กำลังออก
สำหรับมื้อนี้ลากันไปก่อนเด้อจ้า
กำลังออกใครอยากเก็บมาผู้ใดอยากมาเก็บมา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าที่ กินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง